อ่ามาไกลครับวันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดพา FC มาจากประเทศอะไรนะ ฝรั่งเศสเนาะอ่าคุณป้าอะไรนี่ ชื่อคุณป้าแอดมาจากฝรั่งเศสฮะ คุณป้าหมุนโอ
นี่ป้าหมุนเนอะมาจากอเมริกา
้ ป้าหมุน หมุนเนี่ยปะครับหมุนติ้วติ้วนี่บ่โอ้หมุนติ้วติ้ว
หมุนตลอดหมุนเรื่อยๆมาจากอเมริกา
<laughs> มาจากอเมริกาเนาะ อเมริกาเอาเอาเอาหมูได้แสดงว่าคือบ่เปิดเด็กกันลงโอ้ยมันสิลงเบิดหมูบ่เอาลงมันนี่ <laughs> เออเอาเอาหมูลงมานำโอ้เอาเอาลงมาบัดนี้ ลงมาผมบ่เอาหมูลงมาพร้อม <laughs> อ่าสบายดีครับสบายดีอ่ะนี่ครับมาจากอเมริกานู่นครับไปเยี่ยมร้านป้ากำไสครับเนาะอ่าวันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดก็มากับ FC เพิ่นไปรับผมอยู่ถึงบ้านเลยเนาะอ่า FC ตัวจริงเลย FC ช่องเสี่ยบอยหมูสดนี่นี่นี่มาแวะเวียนครับนี่ FC มาจากอเมริกา เพิ่นไปหาผมอยู่บ้านอืมผมก็เลยว่าสิพามาอุดหนุนร้านป้าคำใสนี่แหละนี
ของมาใหม่เลยค่ะนี่
่ นี่ครับเนาะ นี่สินค้ามาใหม่เลย
สวัสดีจ้าอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
นี่ นี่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 
ชุดแสกก็มาแล้วค่ะ
มาไกลเลยนี่นะ
มาไกลเลยมาไกลเลย
อืม ป้าหมุนอืมป้าหมุนคุณป้าหมุนหมุนติ้ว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 มาจากอเมริกาเอออันนี้นะ ป้าเต็งโอ้ <laughs> อันนี้ป้าเต็งเนาะอ่า นี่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 อ่ะ ไม่ซื้อไม่ว่าแต่เอามาเลยจักสิบตัว <laughs> ไม่ซื้อไม่ว่าแต่เอามาจักสิบตัว
จ่าย
เออ
โอ้โห เป็นลมเลยนะคะทาสิบตัวเลย
นี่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  โอ้โห
อ่าพ่อฟื้นพ่อฟื้นเอานี้ออกหน่อย
นี่ครับเนาะ นะนะนะมาเอาตุ๊กตาหุ่นออกก่อนนี่
จ้าจ้า
นี่
อ่าวันนั้นน่ะสิบตัวน่ะเป็นลม
นี่ครับ อ้า นี่
ไม่ใช่สิบตัวนะห้าห้าห้าตัวนะคะ
ห้าตัว อื
เอาพ่อฟื้นเอาออกก่อนอันนี้
มอ่ะมาดูป้าหมุนเนาะคุณนะ โอ้โห
เออพาลูกสาวออกก่อน
อ่ะมาดูชุดครับทุกท่านนะ
อ่านี่ อ่าให้มันเย็นๆหน่อยเนาะ
มีสีอะไรบ้าง วันนี้ไม่ได้พาทัวร์มาลงแต่พารถตู้มาลง
โอ้โห
เออมาลงร้านป้ากำใสเนาะ
ขอบคุณมากนะคะ
ลูกทัวร์พิเศษ
อะไรนะครับ
ลูกทัวร์พิเศษ
ลูกทัวร์พิเศษเนี่ยลูกทัวร์พิเศษ วี ไอ พี เลยไปรับอยู่ที่ร้านหมูเลยเด้นี่เออ
ยายาดมยาหอมเอามาหรือยัง
นี่
สวยมากสวยมาก
นี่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 
มีแต่ตัวสวย
อ่ะมีแต่ตัวสวยๆอ่ะมาลองชุด
อันนี้สบายสบาย
นี่ นี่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 
หอนประเดิมคนแรก
โอ้โหนะครับเนาะ
งามตัวนี้
อ่ะมีแต่ชุดสวยๆครับ
เอาอย่างนี้ก่อนเนาะลูก
นี่ FC มาจากอเมริกาเนาะอ่ะคุณป้าหมุนเนาะ นี่ไหน
พี่ตั้มเอาหมวกมาให้
อ่ะอาใส่ใส่หมวกครับ นี่ โอเคครับ อ่ะนี่เรามาดูบรรยากาศอยู่ที่วังพ่อปู่ปริจิตรนาคราชนะครับเนาะ นี่ อ่ะ นู่นครับ ไปไหว้พ่อปู่ปาริจิต ก็มี
คอยจอบเบิ่งคลิปเจ้าอยู่ค่ะบ่
ดอกไม้ อะไรก็
บ่มีจอบเบิ่งคลิปเจ้าคือบ่มีคลิปออกมาแน่
เอาบ่โอ้วันนี้ผมยังไม่ได้มายังไม่ได้คลิปเลย
อือ
อืมวันนี้แหละก็จะได้มีคลิปมี FC มาหาถึงบ้านเลยนี่ อัน
อาชีพตัวยง
ถามทางมาเรื่อยๆป่ะครับ
พ่อบริถาม
จังไปเห็นผมฮะ
เขาบ่ได้ถามข่อยจือ
สังเกตต้นบักมี่แม่นบ่
โอ้ต้นบักมี่
โอ้ <laughs> บังเอิญผมผันนั่งอยู่หันพอดีเห็นต้นบักมี่ก็เลยพ้อกันเนาะ
เออ
โอ้ ครับครับครับเห็นต้นบักมี่ก็เลยพ้อกัน
นั่นแหละ
ที่แรกคิดว่ามาสิได้พ้อกันอยู่บ่ครับมื้อนี้
คิดอยู่
คิดอยู่โอ้ นี่นี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ ครับผมอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่วังพ่อปู่ปาริจิตนาคราชทางบ้านจำปาดง
ดำมาเลยก็ดำนี่
ขนกิ้งลูกบ่ครับนี่
เอ้ย
ขนกิ้งลูกเลยพุ่นนะโอ้ อ่ะนี่ครับ มามามา
ขอถ่ายรูปเด้อ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้าจะถ่ายรูปกับองค์ปู่ก็
มาจากอเมริกา
ยินดีถ่ายให้นะคะ เพิ่นมาจากไส
เพิ่นมาจากอเมริกา
โอ้
ป้าหมุนเนาะนี่ มาด้วยกัน เพิ่นไปแวะหาผมอยู่ถึงบ้านเออเพิ่นไปเล่นกับผมอยู่บ้านนั่นแหละก็เลยพามานี่
อ๋อจ้าจ้า
เออ นี่นะครับ
ก็เลยพามา
ครับผม
ขออนุญาตถ่าย
นี่นี่นี่ป้าอาชินี่นี่
จ้า จ้า
นี่นี่นี่
แม่พี่
เป็นพี
<laughs>
อันนี้ภาษาดิ จักหมด
โอ้รู้จักหมด
จักฮูจักเบิร์ด
อ่ารู้จักหมด
เป็นนั่นเลยสบายดี
ทุกทุกคนเลย
สบายดี
นี่
จ้า เชิญเข้ามาร่วมกันค่ะมันแดดร้อน
อ่ะเชิญครับเข้าไปข้างในก่อนครับ
แดดฮ้อนเขามาโลดจ้า
โอ้โห
มาถอดก็ได้เฮามาโลด
นี่ครับเนาะ บุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับนะ
สวัสดีจ้า
อันนี้มาจากอเมริกา
ครับผมยินดีต้อนรับ เข้าสู่วังพ่อปู่ปาริจิตนาคราชทางบ้านจำปาดงนะครับเนาะ นี่นี่ครับ
มาได้ใจไหมคะเนี่ย ไปเที่ยวใส่ไม้แล้วเที่ยวภูเก็ตไปเที่ยว
ไปเที่ยวภูเก็ตขอพังงา
ภูเก็ตไปเที่ยวพังงา
พังงาไปเที่ยวหลายที่อยู่
ที่ไปเลย
เออ
มามาทำมามาจอดอยู่ธาตุพนม มาบ้านญาติคนนี้คนนี้น้องสาว
โอ้โห
โอ
ไปเที่ยว
อันนี้ไอ FC ตัว
้ค่ะ
ธาตุพนม
จริงเลย
<laughs>
ฮูจักเบิร์ด
จักหมดรู้จักหมดทุกคน
จักเบิด
<laughs> โดย
อืม
ติดตามแต่แรกๆคุณเลย
อ่า
<laughs> ติดตามมาเรื่อย
นี่ครับ
แต่คุยบ่ค่อยเก่งดอก
อืม
งามหลายเฮ็ดเฮ็ด
จ้า
ครับผม
บ่เป็น เป็นคนลาว
โอ้ก็คือก็คือกันนั่นแหละยากก็หลงๆแล้วหนูว่าอ่านได้อ่านไม่ได้เอาไป
เออ
ถ่ายรูป
<laughs>
โมโซ
กันเด้อ ขอถ่ายรูปเด้อ
อ่า
จ้าจ้าถ่ายโลดจ้าถ่าย
อ่ะนะครับเนาะ นี่นี่ครับเนาะวันนี้พามาเที่ยวอยู่ที่วังพ่อปู่ปาริจิตนาคราชเนาะ
คือตัวน้อยหน่อยเนาะ
นี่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 
เห็นคือตัวใหญ่ เอาอีกตัวใหญ่ก่อน
ครับผม
ได้ถ่ายรูป
เป็นอะไรไปไปไปเป็นอะไร
อ่ะ
ค่ะนะคะเดี๋ยวถ่ายให้ก็ได้
อยู่อันอยู่พุ่นเบิ่งทุกข่อย
เออ
คืออยู่บ่
คือ
คือกัน
เห็ดไปโหลดคือโหลด
คือตัวจริงนั่นแหละ คือตัวจริงอยู่เนาะ
<laughs>
บ่อย่า
เออ
จ้า
อย่ามาในกล้องเลยสีขาวๆแล้วมาเห็นตัวจริงแล้วดำปีลีนะ
อ่ะถ่ายรูปครับ
บ่ได้
ย่า
บ่
<laughs>
ข่อยก็
ได้
มาถ่ายรูปครับ
ยังดำก่อนนี่นะ
อืม
เดี๋ยวให้ภาษาถือให้ย่าเดี๋ยวให้
อ่ะ
อ่านะครับ
ติดตามเบิ่งทุก
นี่
ปะเฮาเฮาบ่ไปไทย่
ทุกมืออยู กับ
เฮาเฮาบ่ไปไทยอันอันปูนำบ่ปะมามามา
เบิ่งแต่แนวความดีนั่นแหละไปไป
ไปไปถ่ายรูปนะครับ
อ่ะ
เอา ไปเลยครับถ่ายแป๊บเดียว
ไอ้วางเขาหุ่มติไอ้วางเอ้ย
เอาถ่ายตากแดดจักหน่อยบ่เป็นหยังนะครับ
นั่ง
เอากล้องให้เพิ่น
ไปนั่งญี่ปุ่น
อุ้ยเอาโพสเดี๋ยวไป
นั่งเดี๋ยว
ทอดหลายบ่
บ่
เอา
บ่ต้องถอดค่ะมันฮ้อนหนูกะทิ
เอาบ่ต้องปลดบ่ต้องถอดออกครับ
คนไปใส่
อืม
ลงพลไปไหม
มาถ่ายรูป
จือต้นบักมี่อยู่หน้าบ้านบ่
ใจมาเด้อบ่ได้มาใจแต่ว่าบ่หลง
ตั้งใจเลยใช่ไหมครับเนี่ย ฮะ
บ่หลง
บ่หลง
บ่ใจข่อยอยากมาบ่หลง
โอ
ฮักบ่หล้ง
บ่ได้ไปเที่ยวข้างใน
บ่ได้เชื่อ จี พี เอส พี่เทิดยัง
บ่
มาลังเดียวฮอดกุลคำต่ำจะบ่ดงเลย
ข่อยจื้อแต่ต้นบักมี่เจ้าสามสี่แยก
บ่ <laughs> จื้อต้นบักมี่เนาะโอ้
สามแยกต้นบักมี่เจ้าข่อยข่อยบอกค่อยๆฮอดกุศลคำนี่จังได้เห็นต้นบักมี่เสี่ยบอย
เออ ฮะ เออ <laughs> โอ้บ่ได้ถามทางเลย ขี่มาจากสว่างบ่ครับเนี่ย
บ่ ค่ะ
มาแต่สว่าง
มาแต่ มาแต่ เอ่อธาตุพนม
ท่าพนมโอ้แสดงว่ามาจากอำเภอวานอนท่าพนมพุ่นละก็มาเห็นบางอันต้นบักมี่นะก็จอดหาผมพอดีเลย
อืม
โอ
อันนี้อันนี้ก็พี่เหน่งนี่รู้จักเพิ่นเลย
้ บ่
รู้จักในรู้จักใน YouTube
<laughs>
จังได๋สิมาไหว้เพิ่น
โอ้ครับ
เบิ่งเฮามาเบิ่งทางนั้นคือกว้าง
โอ้นั่นแหละอันนั้นพี่หนึ่งครับนี่ครับ ครับ อ่า เอามาขอคล้อง
ลั่นคลองแล้วเด้อ
อะไรครับ
มาฮอดมาถึงแล้วลั่นคลองแล้ว
ลั่นคล้องแล้วมาหอดมาถึงแล้ว โอ้โห
ตั้งใจมา
ตั้งใจมาเลย
ค่อยค่อยนี้คุณบ่ได้คิดว่าค่อยสิมาฮอด
เออ
ได้มาฮอดก็ดีใจ
ครับ
เห็นงามหลายงามหลาย
บัดนี้ตอนเขาอยู่ต่างประเทศเขาก็เบิ่งคือกัน
กระเบิ้งกระเบิ้ง
ว่าสักมื้อหนึ่งเฮาสิได้มา
แม่น
เฮาสิได้มามาเบิ่งมาโยนชมมาเบิ่งปู่นี่เนาะ
เออเห็นเห็นแต่เราแต่เราสร้างแต่ทีแรกตัวตัวตัวใหญ่กว่านี้
โอ้ แม่นบ่ครับ ตัวใหญ่กว่านี้ตั้งแต่อยู่บางกกอกบ่
อืม แม่นแหละแม่นละแม่นละ
หรือว่าติดตามมาเรื่อยๆจนกว่ามาฮอดมาจากประดงพี่
เอ๊ะติดตามมาเรื่อยๆเบิ่งมาเรื่อยๆจนมาว่าว่าบ่ฮู้ว่าตัวนี้เราแล้ว
อื ม อืม
อันนี้พวกนี้เอื้อยเพิ่นมาก็เลยว่าเออเอาไปไว้ไปก็ไปแวะก็แวะก็เลยได้มาแวะนำเพิ่น
โอ้ เดี๋ยวมาแวะนำเพิ่น
เออ
โอ้โห
เขาเจ้าตั้งใจมาค่อยนี่บังเอิญมานำเขาเจ้าก็เลยได้มา
โอ้ ก็เลยได้มาแต่เฮาก็เบิ่งใน YouTube เบิ่งกูซ่องหั่นล่ะ
ก็เบิ่ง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 หมดเบิ่งทั่วไปเบิ่งหมด
ครับ โอ
เบิ่งหมด้
แต่เฮาก็บ่คิดบ่ฝันว่าเฮาสิได้มาฮอดหม้องนี้
บ่คิดบ่ฝันบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มาฮอด
อืม ครับ
มาถึงโอ้ยเราเฮ็ดได้งามหลาย
งามเนาะครับเนาะ
งามหลายงามหลาย
โอ้ครับผม โอ้
สถานที่ท่องเที่ยวงามหลาย
งามเนาะครับเนาะ
งามงามงาม
เออเอองามงามครับ พูดนะอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดใหม่ครับพูดนะ คักแท้ครับ
โอ้ยงามงาม
อืม เอาย่างเบิ่งครับ
มามามาเบิ่ง
พามาย่างเบิ่งมายึงมาชม
สวนดอกไม้เราก็งามเด้
งามเนาะครับเนาะสวนดอกไม้ก็งามพูดนะ
อ สวนหยังก็งามสวนหยังก็งามงามหมด้
โอ ยงามงามครับพูดนะตอนมือเพิ่นจัดงานเนี่ยคนหลายแท้ครับ
แม่นบ่
อืมหลาย คนเป็นพันสองพันพู้นแหล้ว
แม่นบ่
ครับ มือจัดงานบวงสรวงวันที่เก้านะ อันนี้ อ่ะวันนี้ก็พา FC เนาะจากอเมริกา
เด้อถึงแล้วเด้
มาเบิ่งมาฮอด
อขนาดเด้อ
มาเบิ่งมาเยือนชมปู่
ได้ละบ่ได้ไหลได้เลย
ปาริจิตเนาะอ่ะบารมีปู่นี่
บารมีปู่
ฮู้จักไปเบิดทั่วโลกพุ่นล่ะ
มันบ่มีบุญบารมีบ่ได้สร้างได้สร้างนำเพิ่นก็บ่ฮอด
เออ ครับ ครับ
บุญหลายจึงได้ฮอด
อืม
บุญบ่หลายก็บ่ฮอด
ครับ เออเดี๋ยวมาเบิ่งแล้วมันครับ
<laughs> FC ก็จะถ่ายรูปอยู่พุ่นไป
อันนี้ ครับผมไปไปถ่ายรูปถ่ายรูปนะเพิ่น อ่า
ขอพรนำเพิ่น
เออเอา
ไปใส่ก็บ่ให้คาบ่ให้ข้อง
ครับ
รอดฟ้ามาถึง
อืม ครับ เอา เดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปน้ำ นี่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 
คุณแม่สวยมากเลย
ครับผม <laughs>
เราจะนัดมาเจอกัน
ต้องสู้ตลอดแต่ว่า
เอาใส่
แต่ว่าเพราะว่า
ใส่ไหม
ไปพูดเลยคนรถเพิ่นกับบ่ฮู้เพิ่นก็บอกว่าเออมันเรื่องนั้นอะไรบ่ พี่เหน่งกับ
ดำละแต่ไม่เป็นไรอยาก
ถ่ายรูปให้คุณแม่
กล้องฉันหลับไปบางไปไหนเลย
กล้องเจ้าบ่ฮู้นำเจ้าได้
ใส่กระเป๋าแล้ว ใส่กระเป๋าแล้วลืม
เอากล้องเจ้าหันหลัง
อยู่ที่วังพ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับเนาะ
เอาเอาน้ำอะไร
นี่ นี่นะครับเนาะ อือหือ นี่นะครับนี่ก็คือบรรยากาศสวัสดีครับ
อยู่ไหน
นี่ร้านพี่อนุวัฒน์ครับ
มาเอาน้ำไหมกินน้ำไหม
นี่เนี่ยครับห้องน้ำนะครับ นี่เลย ห้องน้ำอยู่ตรงนั้นครับ
ดูอันนี้ดูหมู
อ่า
เราได้ยูกุญแจรถอยู่ไหน
เอาได้แล้วสัญญากัน
<laughs> เออน้ำยังก็ได้บ่
เออไม่ได้ไม่ได้
เอาสายเย็นครับ
ชาเย็น
กระเจี๊ยบ
สายเย็นนี้ป่ะ
ชาเย็น นี่
ไอ้บางเอาอย่างกระเจี๊ยบบ่ชาเย็น
นมชมพูนี่
เอานมชมพู
นมชมพู
โอ้นมเขียว
ไปบ้างเอานมเย็น
นมเย็นชมพู คนนี้ FC ตัวจริงตัวยงคนนี้ยัง